เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny ครับกับตัวเต็มวันพั้นแมนในตอนที่อ่าจะพูดว่าตอนอะไรดีอะตอนที่สองร้อยสิบสองหรอมันมันก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้อะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปเช็คตอนแป๊บโอเคครับหลังจากผมกลับไปเช็คตอนมานะครับก็เจอเรื่องที่น่าปวดหัวอีกนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยวันพั้นแมนมีการรีเซ็ตจักรวาลใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคลิปนี้เราจะพูดคุยกันนานนิดนึงนะครับเพื่อให้เพื่อนที่ดูเนื้อเรื่องเนี่ยเข้าใจตัวเนื้อเรื่องที่มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคือก่อนหน้านี้ในช่วงอีเวนต์ของตัวบาร์วอยแฟตแล้วก็โซนิกเนี่ยเคยเขียนออกมาแล้วนะครับซึ่งจากที่ผมไปดูคลิปเก่าของผมมาที่ผมได้ทำการปิดส่วนตัวไว้นะครับจะอยู่ช่วงราวปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็คือช่วงประมาณเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับซึ่งตัวอาจารย์เนี่ยก็ได้แต่งมาถึงประมาณตอนที่สองร้อยสองครับและสุดท้ายอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็มีการรีเซ็ตจักรวาลใหม่นะครับก็คือลบเนื้อเรื่องเก่าทั้งหมดออกไปเลยและพวกเราเนี่ยมาเริ่มต้นกันใหม่ในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าที่ถูกแก้ไขมาเนี่ยถูก on air เมื่อราวประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือต้นปีเลยนะครับหายกันไปประมาณเดือนสองเดือนนะหลังจากนั้นเนี่ยตัวในเรื่องก็ยิงยาวมาเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่งถึงตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดที่เพื่อนๆเพิ่งดูจากช่องผมไปเมื่อสิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นเนี่ยก็หายกันไปได้ราวประมาณสามอาทิตย์นะครับจนในที่สุดวันนี้ก็มีตอนใหม่ออกมาแล้วนะครับซึ่งมันก็คือตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเวอร์ชันที่สามไอเชี่ยเอ้ยโอ้โหรีจักรวาลว่าเล่นเลยเนี่ยเอาจริงๆนะผมว่าจุดเริ่มต้นอ่ะแม่งมาจากการที่ให้ไซตามะไปเล่นกับเวลาเว้ยตอนเนี้ยพวกเราทุกคนรวมถึงอาจารย์มั่วต่างอาจารย์วันอ่ะกำลังโดนเวลาเล่นกลับแล้วอันนี้เป็นเวอร์ชันที่สามแล้วนะครับย้ำนะว่าเป็นตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเวอร์ชันที่สามนะครับผมว่าครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะอาจารย์อาจารย์ครับสามเวอร์ชันแล้วนะถ้าถามว่าเนื้อหาในส่วนนี้มีการปรับเปลี่ยนเยอะไหมผมคิดว่าเหมือนมันกำลังจะย้อนกลับสู่ไปในเวอร์ชันแรกเว้ยจากในเวอร์ชันที่สองเนี่ยตัวของวอยมันค่อนข้างดูแบบหล่อเกินเนาะร่างพลัง cosmic ร่างท่านผู้นั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าร่างท่านผู้นั้นมันจะมีความคล้ายคลึงกันกับในเวอร์ชันแรกนะครับอันนี้คือให้ทุกคนทำความเข้าใจกันก่อนนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูวันพั้นแมนให้รู้เรื่องนะครับก็สามารถดูตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ที่เป็นเวอร์ชันแรกที่ผมยังเปิดให้ดูอยู่ในช่องได้เลยนะครับส่วนตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าที่เป็นเวอร์ชันที่หนึ่งกับเวอร์ชันที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการปิดส่วนตัวไว้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆดูแล้วไม่งงนะเพราะจริงๆอ่ะมีคนคอมเมนต์ขอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าอยากให้ผมอัปเดตประวัติการเดินทางของตัวละครจากเรื่องวันพั้นแมนให้หน่อยแล้วผมจะอัปเดตยังไง รีจักรวาลบ่อยขนาดเนี้ยกูไม่รู้ว่ามีกี่โลกคู่ขนานแล้วเนี่ยก็ตามนั้นนะครับเอาว่าถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตามธรรมเนียมของช่องนะครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในวันพั้นแมนตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเวอร์ชันที่สามเนี่ยเนื้อหาจะแตกต่างจากเดิมไปมากน้อยขนาดไหนเปิดในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามาก็จะเป็นเนื้อหาที่สืบเนื่องต่อจากตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับก็คือตัวแฟตไซตามะแล้วก็มานาโกะได้เดินทางมาที่สมาคมฮีโร่และได้เจอกับแฟตที่อยู่กับชิจิครับเอ้ยไม่ใช่แฟตอะไรบาสเดทปะรีจักรวาลบ่อยสมองกูไปหมดแล้วเนี่ย โอเค คือ สาม คนเนี่ยได้เจอกับบาสที่อยู่กับลุงชิจินะครับ พอเจอกันปุ๊บ ทางด้านของไซตามะก็กล่าวทักทาย เอ้า คุณลุงที่เจอชั้นใต้ดินนี่ เป็นฮีโร่อย่างนั้นเหรอ ทางด้านของแฟลชที่เห็นก็ถามว่าบาสนายมาทำอะไรที่นี่ ว่าแล้วแฟลชเนี่ยก็พุ่งเข้าไปด้านหลังบาสแล้วบอกว่าบอกเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้ามาซะ ทางด้านของบาสเนี่ยก็ตลบหลังแฟลชอีกทีนึงแล้วบอกว่านี่อย่าเพิ่งใจร้อนสิพ่อหนุ่ม ก่อนที่บาสนะครับจะปล่อยออร่าออกมา ซึ่งลุงชิจิเนี่ยก็ได้สวนกลับมาว่านี่นี่ทั้งสองคนอย่ามาต่อสู้กันในห้องทำงานของกูจะได้ไหมไซตามะบอกว่าใช่ใช่ใช่เกรงใจกันหน่อยสิ ทางด้านของแฟลชเนี่ยก็เหงื่อแตกนะครับ อันนี้เหมือนเป็นหน้ามีมใหม่นะ คือแบบเป็นหน้าเหงื่อแตกเลิกลักเลยแล้วบอกว่าเฮ้อที่ฉันทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้นายบอกข้อมูลกับเรื่องพระเจ้ามาต่างหากละบาส คือตัวแฟลชแม่งทำหน้าแบบเชียร์มีคนที่เร็วกว่ากูด้วยเหรอวะเนี่ยก่อนแฟลชจะบอกว่าแต่รอบนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะพวกฉันมาด้วยกันทั้งหมดสองคนเราบอกว่าเราสามารถสองต่อหนึ่งได้ไซตามะที่ยินก็หันไปมองข้างๆว่าแบบเอ๊ะสองต่อหนึ่งกูเหรอไซตามะก็เลยบอกกับแฟลชไปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านับอย่าเอากูเข้าไปร่วมในการต่อสู้ของมึงสิกูไม่เกี่ยวนะก่อนที่บาสจะหันไปถามกับแฟลชว่าแฟลชรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าดีขนาดไหนและรู้ความเกี่ยวโยงกันระหว่างพระเจ้ากับผู้นำหมู่บ้านของแฟลชหรือเปล่าแฟลชที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยบอกมาว่าเขาก็พอจะรู้เรื่องราวอยู่นิดนึงอะนะบาสก็เลยบอกกลับไปครับว่าจากข้อมูลที่เขาได้มาดูเหมือนว่าตอนนี้ผู้นำของหมู่บ้านนั้นกำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแล้วล่ะแล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่โซนิกครับที่เจอกับเหล่ารุ่นพี่นินจานะซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันกับตอนก่อนเลยนะครับก็คือไอ้เจ้าไฟกับเจ้าลมเนี่ยโผล่มาหาโซนิกแล้วก็จะเก็บโซนิกใช่ป่ะแต่ว่าไอ้พวกรุ่นพี่นินจาก็ได้โผล่มาและบอกว่ามึงทำเกินคำสั่งนะพวกกูให้มาตามรุ่นน้องไม่ใช่อย่างนั้นหรอซึ่งพวกนั้นเนี่ยก็คือกลุ่มนินจาสวรรค์นะครับส่วนเนื้อหาที่ดูเปลี่ยนแปลงไปก็น่าจะเป็นการแนะนำตัวละครครับเพราะมีการแนะนำตัวละครตัวอื่นที่เพิ่มมากขึ้นในกลุ่มของนินจาสวรรค์ซึ่งบางตัวเนี่ยกูดูแล้วกูไม่รู้ว่ามึงมาเป็นนินจาได้ยังไงนะแต่เอาเป็นว่าข้อดีของการแก้ในเวอร์ชันที่สามนี้เนี่ยก็คือทำให้เรารู้จักสมาชิกของกลุ่มนินจาสวรรค์เพิ่มมากขึ้นถึงแม้ผมจะวงเล็บและดอกจันไว้ตัวใหญ่เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะเพราะแม้ขนาดโซนิกเนี่ยยังบ่นเลยว่าแล้วกูต้องรู้จักพวกมึงไหมเนี่ยซึ่งพอพวกเขาแนะนำว่าพวกเขาเป็นนินจาสวรรค์เสร็จไปที่เรียบร้อยใช่ไหมครับอันนี้ผมขอข้ามเนื้อหาเลยนะครับเนื่องจากเราดูเนื้อหาในส่วนนี้กันมาทั้งหมดสองรอบแล้วอันนี้เป็นรอบที่สามสำหรับคนที่เพิ่งมาดูใหม่นะครับผมสรุปสั้นๆเลยก็คือหัวหน้าหมู่บ้านนินจากำลังจะฟื้นคืนชีพครับและเขาต้องการจะยึดครองโลกและไอ้พวกนินจาสวรรค์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของท่านผู้นั้นในการมาตามหาสมาชิกเพิ่มเพื่อทำให้ฝันของท่านผู้นั้นเป็นจริงแล้วก็จะไปจะต้องจัดการกับพวกที่มาขัดแข้งขัดขาไม่ว่าจะเป็นตัวแฟลชประกายแสงหรือฮีโร่คลาส เอส อันดับหนึ่งอย่างบาสนะครับและในเวอร์ชันใหม่นี้เนี่ยเราก็จะเห็นหน้าตาของท่านผู้นั้นในเวอร์ชันที่ดูเป็นมนุษย์ประหลาดมากยิ่งขึ้นถ้าใครจำได้ในเวอร์ชันที่สองตัววอยกูนี่โคตรหล่อบอกเลยว่าบอยแบนด์ดูยังไงก็พระเอกดูยังไงไม่มีเขาลางตัวร้ายเลยนะครับแต่พอเห็นแบบนี้เนี่ยก็ดูมีความเป็นตัวร้ายมากยิ่งขึ้นนะซึ่งไอ้พวกกลุ่มนินจาสวรรค์เนี่ยก็รู้ครับว่าโซนิกน่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถหาทางติดต่อกับแฟลชได้ก็เลยอยากเอาโซนิกเข้าทีมครับแล้วบอกให้โซนิกเนี่ยทำการส่งข้อความหรืออะไรก็ได้อะเพื่อให้แฟลชไปยังสถานที่ที่หนึ่งนะครับเพราะเป้าหมายแรกของพวกกลุ่มนินจาสวรรค์เนี่ยก็คือการกำจัดแฟลชก่อนเลยหลังจากนั้นเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่แฟลชนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการใส่เนื้อหาของในเวอร์ชันที่สองมาด้วยนะคือแฟลชเนี่ยได้บอกกับบาสครับว่าในตอนที่เขากับโซนิกลักลอบเข้าไป ในสถานที่แห่งหนึ่งของหมู่บ้านนินจานั่นแหละเขาได้พบกับร่างของชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ในหลอดแคปซูลรักษานะครับซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือท่านผู้นั้นนั่นแหละรวมไปถึงข้างๆกันเนี่ยยังมีตัวคิ้วหรือลูกบาศก์อยู่ด้วยครับโดยระหว่างที่แฟตกำลังพูดคุยเรื่องจริงจังกับบาสเนี่ยลุงชิจิก็หันมาสนใจมานาโกะแล้วบอกว่าเอ้ยพ่อหนุ่มไอ้นั่นมันมนุษย์ประหลาดไม่ใช่เหรอไซตามะแบบเฮ้ยมนุษย์ประหลาดอะไรลุงนี่ไฟฉายมานาโกะเลยบอกว่าหนูสามารถส่องแสงได้ด้วยนะคะพูดจบ มานาโกะก็ส่องแสงจ้าใส่ที่หัวไซตามะไอ้เชี่ยแล้วหัวไซตามะมันโล้นนะนึกภาพออกว่าอาจารย์โคตรวาดขยี้อะแบบหัวไซตามะแม่งเปล่งแสงเลยอะแล้วทีนี้ก็เข้าสู่เนื้อหาจริงจังกันต่อนะครับคือเหมือนแฟดกับบาสเนี่ยกำลังพูดคุยกันครับว่าที่หมู่บ้านนินจาเนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ดูน่าสงสัยอยู่ซึ่งตัวแฟดกับตัวบาสเองสิ่งที่พวกเขาตามหาเนี่ยอาจจะมีจุดหมายเดียวกันครับโดยในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันนะครับตัวแฟดเนี่ยก็เหมือนกับอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหมู่บ้านนินจาแล้วเขาออกมาจากที่นั่นแล้วเขาอยากมีความนึกคิดเป็นของตัวเองนะครับก่อนที่จะมีการพูดถึงเรื่องความเร็วในการต่อสู้ครับโดยในตอนนั้นไซตามะก็แทรกขึ้นมาบอกว่าแฟดกับโซนิกเนี่ยความเร็วพอๆกันเลยนะแฟดก็เลยถามว่าแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูความเร็วเท่ากับโซนิกไซตามะก็เลยสวนกลับไปว่าก็เวลากูเจอมึงสองคนทีไรมักจะนอนหมอบกองอยู่กับพื้นตลอดเลยอย่างแฟดเนี่ยก็นอนหมดสภาพอยู่ส่วนโซนิกก็โดนไซตามะตบครับแฟดก็เลยบอกว่ามึงอย่าเอามาตรฐานแบบนั้นมาวัดเรื่องความเร็วของกูกับโซนิกได้ไหมก่อนที่ตัวแฟดเนี่ยจะมีการอธิบายไว้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดวงเล็บว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะความเร็วของแฟดเนี่ยน่าจะแพ้ให้กับแพลตินัมสเปิร์มครับและแพลตินัมสเปิร์มเนี่ยก็แพ้กับกาโร่อีกทีหนึ่งส่วนคนที่ไวที่สุดเลยก็คือตัวไซตามะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาคร่าวๆที่เกิดขึ้นในวันพั้นแมนตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าดอกจันตัวใหญ่ๆเวอร์ชันที่สามนะครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ส่วนตัวผมนะค่อนข้างปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรหลายๆอย่างครับและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่และได้มีโอกาสไปอ่านก่อนแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยนะครับว่าลายเส้นของอาจารย์โมตะดีขึ้นมากเลยไม่ใช่แค่ลายเส้นนะครับการวาดมุมกล้องต่างๆภายในตัวเนื้อเรื่องเองก็ถือว่ามีการพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมเลยแหละครับแต่ก็นั่นแหละมันติดอยู่แค่ปัญหาเดียวคือตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีการ reset จักรวาลบ่อยนะครับทำให้ความต่อเนื่องในการอ่านหรือความสนุกของเราอ่ะรู้สึกว่ามันไปได้ไม่สุดครับเพราะงั้นเลยอาจจะมีเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าเราควรซื้อฉบับรวมเล่มดีไหมเพราะเนื้อหาเนี่ยมันดูปรับเปลี่ยนบ่อยเหลือเกินอ่านแล้วเนี่ยมันจะไม่งงหรือมาแก้ไขทีหลังใช่ไหมคำตอบคือฉบับรวมเล่มควรซื้อเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะเนื้อหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฉบับรวมเล่มจะนับเป็นจักรวาลหลักนะครับเพราะมันได้มีการแก้ไขปรับเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองมันจะไม่เหมือนกับรายตอนที่คอยออกมาทุกเจ็ดวันสองอาทิตย์หรือไม่ก็หนึ่งเดือนแบบที่ทุกคนดูกันอยู่นะตอนเนี้ยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสเก็ตกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่